โอ้ย
ผู้ใดบ้า อ๋อ
เอาเบิ่งเพิ่นถ่ายคลิปอยู่นี่แกก็เว้าหยังเอาบัดนี้เบิ่งก้มเบิ่งนมเจ้าของบัดนี้
คอยหานะพ่อ แสง
ตาดีนะ
ว้ายเขาแล้วแล้วดิ
มันเปิดแสงบ่งไหนวะ
เห็นไหมที่ผมชักร่องไว้ก็ไว้นี่เลย
แสงสว่างอยู่ตรงไหนวะ
เอาตาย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 
เนี่ยที่ผมชักร่องไว้ก็เพราะอย่างนี้เลย
โอ้ย
ทาสีง่ายไหมเนี่ย
ไปสิหาพ่อ
เออ
เอากันเล็ก
มันปิดแสงเป็น
เออ
ๆมาทำของ
มืดตึบเลยอะ
เออ
มันจะไม่โดนของ อาต้า
พายาค่ะ
ผมชอบชัก วัดละ วัดวับ
เอ๊ะดาบเขาไปใส่โอ้อันมีดาบอยู่พุ่นนะ
ได้เลยค่ะสีบริเวณด้านนอกแล้วนะคะด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บ่เป็นหยัง หาดาบเหมือนกัน บ่เป็นหยังหาดาบเหมือนกัน บ่ได้ดิ
เรือมันที่เรียนเนาะ
ฮะ
เรือมันที่เรียนเนาะ
เออบ่ใส่ดาบเลย
โทรศัพท์แบตเบิดบ่
ไอ้เบิร์ดบอก
โอ้ย
เขาบอกมืดสิ
เมื่อกี้นี่ก็หาแสงว่าที่ข
บ่ชาร์จแบตได้ไงมืด
ใส่ชาร์จในไอกระเป๋าผมอะครับ
ย้อนว่าโอ้
power bank
ในกระเป๋า กระเป๋าจริง
เมื่อกี้นี่ก็งมหาแสงบัดกดถ่ายผัดแบตเบิดโอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บนดีเลยเนี่ย
อันเทิงตัวท่าได้หมดเด้อไอ้ท่าข้างล่าง
หอยเท้าไปหนาเดียวกันได้มันยินดางกันน่ะ
บ่
เห็นบอกว่ามันดางดางนี่
มันเป็นยังไงกรอบมันคมไหม
ทางกลางมันตกใจเลยหมด
มันสิเด้อ
ล็อกขึ้นเดี๋ยวล็อกขึ้น
อ่ะคือจังไงว่าแล้วมันก็มือผู้เดียวตัวเพิ่นว่า
บ่ละกันหนาไปหนามานะมันดี เป็นงานไปเป็นหนาไหม สีร่องพื้นเห็น
เออเริ่มมะเร็งสีแล้วนะ
มันเรียบเป็นหนาแล้วกันด้วย
บ่ มันสิบ่งามคือตัวเฮ็ดน่ะนะ
ทานโอ้ย จะไปเช่าเห็ดอะไรจ้ะ
โอ้ย
นั่นแหละ เป็นต้นไปรับเอามองนี่จะบริไปเพราะอย่างที่
ออกมาไม่ปิดประตูไว้แล้ว
ตัวเฮ็ดโลด
0%
ตัวเฮ็ดโลด
ตัวเฮ็ดงาม
นี่สิที่บุจะไปรับงานนั่งกินกันเลย
ก็เฮ็ดงานเนาะเฮอ ตัวก็เฮ็ดงามงามตัวก็ได้เฮ็ดงามตัว
จะบอกแล้วนะ
<laughs>
บอกอย่างเงี้ย
นะ
บอกอย่างเงี้ย
เออ ไม่รู้ นี่คือคาดคือคาด อันนี้คาดแล้วบ่เนี่ย แน่ใจนะ
เอาแล้ว ยังบอกว่า90%แค่นั้นแหละ
โอ้ส่วนคุยเห็นบ่นี่มันเรียนลบนี่เห็นบ่นี่
ยังบอกว่าเอา90%
โอ้ต่อ10%เออโอเค
90%เอาได้ อีก10%นะว่าใส่
โอ้อันนี้มันมีน้ำเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
แต่ก็มีน้ำ
ตอนนี้ก็ ทาสีบริเวณด้านนอกนะคะ
ถ้าลองพื้นเนียนมันก็ หินก็เนียนไปนำ แม่นว่าสิ
บ่ฮู้เขาบ่ฮู้ เอ้าสักแต่ท่าได้เดี๋ยวนี้
สู้แล้วเป็นหยัง
ว่าแต่ได้ท่ายังวะเว้ย
สู้แล้วเป็นยังไง เรื่องอื่นสู้
โอ้ยเขาเจ้าบอกสู่ฟังดอกเรื่องผู้อื่นหั่นน่ะ
เลยจะมาเบา
เออก็เลยเอามาเว้า จุ่มน้ำเนี่ย
ค่ะอันนี้ ก็ไม่เห็นนะ
ว่ามันสิบ่โลดดินเพิ่นบ่เฮ้ย
ฮะ
มันบ่เลอะดินเพิ่นบ่
ว่าย เออว่ะบ่ได้หาแนวมาปูดินแบบ
บ่หาได้บ่ปูดินไว้แน่
เดี๋ยวผมล้างให้ครับทำไปเลย
พี่โกล่างให้นะ
ครับผม
โกรับปากแล้วนะ
เห็นมันเปื้อนกัน
ตอนนี้ก็เป็นการทาสีบริเวณด้านนอกนะคะ
ของเราเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
สวดเยอะสวดความ
ที่ดิน รูดไปข้างล่าง ถ้าอยาก
เราต้องทานกัน
สองรอบสามรอบเลย เอาหน้าเลยนะ
ผสมเดียว
ตัวผสมตัววาจิพ่นสิ
ผสมเดียวก็อยากให้มันเข้าเนื้อปูน แต่มันแข็งหมด
ก็ต้องท่าหลายรอบแล้ว เพราะว่ามันรอบแรกมันสิบางไง
ผสมน้ำด้วย
พบกับเราทีมงานสร้างภาพ ไม่ใช่ทีมงานคุณภาพนะ ทีมงานสร้างภาพมาแล้ว ไอ้ยะ อัน ขอบพัดลมมาเอาให้มันสีเดียวกันไปเลย
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องบ่าวเมอร์
เอาพัดลมมาทาเลยใช่ไหม
ร้านลุงพลนะคะ
เก็บขอบอยู่มันบ่เนี่ย
ตอนนี้ก็
อ๋อโอเค
ทาสีด้านนอกนะคะ ด้านในก็เสร็จแล้วนะคะ สามช่าง ช่างเถอะ
ลอยลอยลอย ระวังระวังระวังเฮ้ยระวัง
ประเทศไทย
เอาหามเลย
โอ้ยปากกันนี่เม
จี้ตายอีกดีเลยนี่นะ ข้างหลังนี่ไหม
ไหน ไหนพี่โกบ่
อืม
โอ้โกมันมาสวยพี่โก
นี่ไงเปิดแล้วมีแม่ไว้อยู่
เป็นไรผมยอมได้ อ๋อ
เราอย่ายอมสิเราอย่ายอมอะไรง่ายๆสิ
คิดแม่พ่อแม่จะได้มา
เออเออเออมือ
ว่าเราบ่อยๆเราจะได้มีข้ออ้างนั่งดูไง
อืม
กะเหรอโอเค
ขึ้นไปเกะกะไหมเนาะ
มีข้ออ่านอยู่วะ
เออเออ
ไอ้ปกตินั่งมุมีขออ่างเลยนั่งซื่อ
โมมีว่า
มีครามเยอะแต่มันมีดิน
ตาไม่ดีแนวคิด
หืม
ที่ผมติดมือไปนั่น
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปล้างเลย
พี่ทาติดมือเราเหรอ
ฮัลโหล
ล้างเลย
น้ำเย็นบ่ครับ
มีแล้วครับ
เจ้าหัวตะขึ้นพ่อพวกข่อยติดแล้วนี่
โอ้ยก็คือพ่อจังไดก็คือพ่ออยู่ตลอดเวลานั่นล่ะ มีหยังให้ช่วยเหลือให้จับให้บายน้ำแน่บ่ครับ
มีไอ้ซอยอยู่ซอยไปไกล
โอ้ยซอยไปไกลๆนี่คงสิยากอยู่แน่จังหน่อยเด้อครับ
แห้งไรแห้งไรแห้งหมดใจดิ อย่าไล่ข่อยได้ดิ แห้งไรแห้งหมดเนี่ย
เออ
เอิญแห้งเอิญแห้งหนีเลยดิ
โอ้ยบ่ยากมันเก็บตก ข้างในนี่ เนี่ยลุงเราก็บาย
เข้าไปข้างในบรรดาเลยเข้าไปข้างในบรรดาเลย
โอ้ยบ่เข้าก็ได้ให้ลุงเราเฮ็ด
เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่ผู้เดียวได้ฮะ นั่นเห็นบ่ข่อยว่าแล้วมันว่าจะอยู่ผู้เดียว
เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะ
เตือนโลดอันเว้ารัดนะเว้าเป็นทีดอก
เอาก็เขาเอิ้นว่าเตือนเลย อันนี้ก็ยังบ่ได้แล้วอยู่
อ๋อเฮ็ดไปเฮ็ดไปมีหน้าที่ท้าก็เฮ็ดท้า
นี่ก็ได้เอา เฮ็ดไปเฮ็ดไป มีหน้าที่แปะกับแปะไป
มีหน้าที่ยืนเบิ่งก็ต้องยืนเบิ่งอย่างเดียว
ครับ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 
เออว่ามีเหตุผลว่ะ
มันมีมันหน้าที่ยืนเบิ่งอยู่บ่
เอามันก็มีหมด
ข่อยรับได้นะหน้าที่นี่นะ ข่อยซะผู้เดียวซะ
อ้าว มันก็มีทุกหน้าที่อยู่แล้ว
พูดอะ มันธรรมดาเลยบางเนี่ยมีการแปลเทปมีแนวนั่งพร้อมเลย แล้วคือว่าตรงไง เอาไว้เด้อกำแพงมันเด้อ กำแพงมันเอาไว้เด้อ
โอ้นี่ไงไม่ธรรมดา
เดี๋ยวไปให้มันแตก
ธรรมดานี่เอง
มาได้ คิดตังค์ดิ คิดตังค์กันดิ
ยังไม่ได้กินเลยเนาะก็ยังไม่ได้ไปนับอยู่เลยแต่เป็นคลิปละร้อย
เออ คลิปอร่อยดิ
ครับสวัสดีครับ
แบ่งกันเด้แบ่งกันเด้
ดำชาแนลมาอีกแล้วนะครับ ผมกับพ่อแม่นยังครับ ไอพี่เพิ่นก็ให้ผมเป็นหน้าที่ยืนเบื้องเนาะครับ ก็ซอยจับใบเล็กน้อยๆเนาะครับ คือว่าบ่ค่อยชำนาญการ ปานใดเนาะครับ ก็มาเบิ่งที่ชิด ประสบการณ์สูงชั่วโมงบินก็สูงพร้อม
เจ้าสมองบินที่พามือ
ประสบการณ์การทำงาน
เจ้าสมองบินที่พามือเจ้าจะมาคุยใส่ข่อยนะ
ประสบการณ์ทำงานนี่มากขัว
ข่อยสมองบินนั้น6 ปีอยู่นะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่มาแม่มาแม่มาแม่แม่ แข็งแข็ง
เอาพี่ดำเขาตัดออกจากกองมรดกแล้วเหรอ
รู้ในหนาที่ยังไง เดี๋ยวคือเวทแทน
เอาเว้านั่นไหนก็ ถือว่าซะ เว้านี่ก็เว้าโลด
ยอมมาแล้วยอมมาแล้วยอมแล้วข่อยยอมแล้ว
รายรับได้เสมอ
ใส่กลางไม่ใช่หน่อย เป็นใส่กลางไม่ใช่หน่อย ใส่หน่อยแง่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 จังหน่อย
เอามาดีๆแน่ตั้งใจทำงานแน่
เป็นอย่างแบบนี้วะ
อย่าคุยกันหลาย รู้จักแน่เวียกงานการบ่สร้าง
2 นาที
โอ้ข่อยนี่ล่ะ ใช่เนี่ย
ยากแกงเขาจะได้เหรอเนาะโอ้ย มันบ่ได้มีตาหลังนะคนน่ะเด้อแต่ว่าค่อยแกล้งอีก ก็ต้องมาเป็นหมู่บ้าน
ว่ามีอย่างให้ซอยอยู่กับเพิ่นเก็บรายละเอียด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกไป ไม่จะเก็บเนี่ย
ไว้อยู่ซื่อๆแล้วก็ยังเงียบ
โอ้ย บางกล้องที่เบิ่งบ่ค่อยเฮ็ดเวียกบ่อยากเบิ่งเนาะ เอาบ่แย่งก็ได้เอา
หาเจ้าของมา
หามาการทำงานเจ้าของ ว่าจะมาแย่ง
อีหยังก็สิมาแย่งข้ามือเขาเจ้า ผู้จักเบียร์ผู้จักหานะแม่
ตอนนี้ช่างทาสีมีอยู่สี่ท่านนะคะแย่งอะไรนะแย่ง